ซิมเทพเน็ตรายเดือนปี สองพันยี่สิบห้า มีโปรอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ มาดูในส่วนของตัวซิมแบบรายเดือนกันบ้างนะครับโปรที่ หนึ่ง แบบรายเดือน AIS One Call สิบ เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดโปรที่ สอง แบบรายเดือน True Move S สิบ เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้สามารถต่อได้ทุกเดือนเหมือน AIS เลยโปรที่ สาม dtac เน็ตไม่อั้นไม่สปีดความเร็ว สิบ เมก สี่จี ห้าจี และสามารถต่อโปรโมชั่นได้ มาดูในส่วนของแบบรายเดือนกิกะบิตพันเมกนั่นเองครับ มี สาม ค่าย True dtac AIS One Call ในส่วนของตัวโปรที่ หนึ่ง คือ ซิม True ความเร็วพันเมกจำกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิก หนึ่ง เดือนสามารถต่ออายุได้โปรที่ สอง AIS One Call หนึ่งพัน เมกจำกัด หนึ่งร้อย กิก หนึ่ง เดือนสามารถต่ออายุได้ และโปรที่ สาม dtac ความเร็วพันเมกจำกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิก หนึ่ง เดือนสามารถต่ออายุได้ ใครที่สนใจซิมเทพแบบนี้สามารถกดเลือกที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับ